ครับ สาระ
กราบสวัสดีทุกท่านครับ
ผมกดผิดครับว่าจะกดลงกระเป๋าแล้วทิ้งซ้อน
เราก็จะกราบสวัสดีทุกคนทุกท่าน ที่ไม่เสือแย่นอกโลกทุกคนเลยนะครับ
เอานะครับทุกคน
วันนี้ผมจะมาเล่น
ก็ผมจะเอาสีฟ้านะครับทุกคน
Free Fire นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire นะครับทุกคน
ตอนนี้อัดตัวสามนะครับ
ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมอะไร
ผมไม่ได้ เป็นอะไรนะทุกคนผมเล่นมันสนุกเอ๊ะสนุกจริงๆครับ
หน้า หน้าอันวอลเปเปอร์ผม ทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับ
เจ็บคอนะทุกคน
เอาเลยนะครับทุกคนผมจะกดเข้าไปเล่น Free Fire แล้วครับ
เอาละทุกคน
Free Fire ก็ไปร้านใหม่ของผมนะครับ
มันว่านักสไน สไนหรอสไนทุกคน
ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะกลับมาเป็นเสียงปกติแล้วนะครับ
พี่ผมกำลังอัดคลิปผมก็กำลังอัดคลิปนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดจากตู้หานี้ไหมครับทุกคน
ผมจะไปเล่นสี่ สี่โหมด
ผมไม่รอด
แบบใหม่นะครับทุกคน
เอานะครับตอนนี้
ภาพอาจจะกากนิดนึงนะครับ ทุกคนทุกคน
ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นเยอะนะครับ
คน
เสียวมาก
ผมก็ต้องมา
มากเลยขอโทษนะครับ เพราะตอนนี้ไม่รู้ครับไม่น่าว่านะครับแต่ว่าดี มันเกิดเรื่องนี้นะครับ
วันนี้ผมจะมาเล่น สี่ สี่ นะครับ อ๋อ เราจะเอาดูให้ดูเซต
ผมตายครับทุกคน
โอ้นี่ครับโอ้
เอาล่ะทุกคน
เจอเทอร์บูพาพา
คนว่าผมจะได้กี่วิว
ตัวปลอมแน่เลยครับ
ถ้าใครทายถูก ผมจะไปกดติดตามช่องนี้
นี้เราก็จะมาเล่นในโหมดสองขวบนะครับ ผมก็เล่นเอาต้องรอผู้เล่นอีกใครออกนั้น
ลาคิวผมหมอพี่
โอเคเพื่อนมาแล้ว
พี่ลาคิวผมหมอ ใครใครเนี่ยไม่รู้จัก
เลยเลยเพื่อน
พี่ลาคิวผมหมอ
ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดถึง หนึ่งหมื่น
ทุกคนครับ
subscribe ผม
ตอนนี้ผม
จะเปิดหน้าแล้วก็ กระโดด เอ้ผมจะเปิดหน้านะครับ
ผมเปิด
ผมจะเปิดหน้าแล้วก็เต้นหน้าโรงเรียนนะครับ
ผมพูดไปแล้วนะครับทุกคน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมพูดจริงด้วยนะครับ
เอานะครับทุกคน
ถ้าเกิดผมพูด ผมยอมให้ทุกคนเลิกติดตามผมได้เลยครับ โอ้โห ผมตายนะครับ โอ้โห ไม่น่า
เอานะครับทุกคน
ไม่น่าอันนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ พี่ผมเล่น
เอาแล้วครับ โอ้โห เพื่อนเพื่อนโหดมากเลยนะครับ
คือผม จะไม่ได้เล่นอย่างนิดนึงครับ แต่พี่ผมก็มีฝีมือนะครับ
ผมไม่ค่อยได้เล่นเกม
ผมจะมาเล่นนะครับ
Free Fire นะครับ ผมค่อย ผม เล่นแต่ Roblox ครับ
เอานะครับทุกคนเดี๋ยวเกมหน้าผมจะพาไปเล่นโดบอกเลยนะครับแต่ที่รู้ๆก็คือ
เกมหน้าผมจะไปเล่น Roblox กับน้องผมนะครับ จะไปเล่นแบบเดทเรียวนะครับ
เดี๋ยวผมจะอัดคลิปนะครับ
น้องผมก็เป็นช่องน้องเจไปเรื่อยนะครับ
ผมเกย์ผมเกย์เฉยๆครับพี่
ใช่ไหม ใช่ไหมครับน้อง
ตอนนี้มีแต่คนเล่นซองใหม่นะทุกคน
โอ้โห ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมต้องเอานี้ไปไว้
อดทนไว้
เอาแต่ทุกคน ทุกคนว่า มีผมพูดประโยชน์ไปแล้วใครจำได้แบบตึงเกิน
เป็น ทุกคนคิดว่าเราเป็นได้ชนะไหมครับ
ถ้าผมถึง
ตอนนี้
หนึ่งพันไลค์ ไม่ไม่ใช่หนึ่งพันผู้ติดตามผมยอมผมยอมทำทุกอย่าง
เจอแพทสองนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมพูดจริงเลยครับ ถ้าผมไม่พูดจริงเดี๋ยวผม
หนึ่งร้อยผู้ติดตามผมจะ
กระโดดตบให้หนึ่งล้านครั้งเลยครับทุกคน
เปิดครึ่งหน้านะครับ ถึงหนึ่ง
ผมยอมเลยครับ
หนึ่งหมื่นผมจะเปิดเต็มหน้า
ในภาย หนึ่งเดือนนี้นะครับทุกคน ถ้าไม่ถึง ผมจะไม่ยอมทำครับ
ขนาดนี้เราก็ไม่น่าไปเปิดเลยไอ้วอ
เอานะครับใครทายถูก คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ มันเกิดเหมือนกัน โอ๊ย
แตกสองนะครับ
มันมือแม่งครับทุกคนย้อนคลิปกลับไปดูได้เลย
ขณะนี้ผมก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ทุกคน ผมจะใช้สมาธิในการเล่นนิดนึงนะครับ โอ้โห
ปืนใหม่
เก็บไปสามคิวครับ
นิยมเล่นมากเลยนะครับทุกคน
เพื่อเลือดน้อยมากเลยนะครับเบอร์สอง
เดี๋ยวตาหน้า ผมบอกว่า
ผมอาจจะลัดคิวใครผม
มันดียังไงครับ
ก็ขอโทษด้วยนะครับ
เห็นคนเล่นตอนใหม่กันเยอะมาก
ต่อไปผมจะไปเล่นแบบเดเอ Roblox map เดเลียวนะครับ
เอานะครับทุกคน ผมไม่รู้นะครับ
ผมจะไปเล่นกับน้องนะครับ ตอนนี้
ผมเล่นไม่ค่อยตึงนะครับทุกคนอันนี้
เสร็จผมก็จะไปเล่นเดเลียวนะครับ
แค่เล่นแบบ โอ้ยทุกคนช่วยผมด้วย
เฮ้ยทุกคนครับผมเจอหน้ากากเขียว
ถ้าใครอยากเล่นกับผมผมปล่อยยู ไอ ดี ไว้นะครับทุกคน ถ้าใครเข้าได้แบบตึงเกิน ผมปล่อยให้เข้ามาเล่นนะครับ
ใครอยากเล่นนะครับ นี่ครับ ชื่อผมคนแรกเลยนะครับ สง่าเย็ดไก่นะครับ ชื่ออาจจะชื่ออาจจะไม่เหมาะสมก็กราบขอโทษคนดูด้วยนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ชื่อผมชื่อว่าผมใจพระอุนะครับ ใครหาเจอจุดๆๆๆนะครับทุกคน
skill cooldown อยู่
ผมให้ดูชื่อแล้วรหัส ผมใจ
First blood.
เอ้ยผมรู้แล้วผมจะทำอะไรนะครับทุกคนถ้าถึงหนึ่งล้านเอ้ยไม่ใช่
ผม
ห้าหนึ่ง
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเงียบนะครับ
แล้วผมจะเติมเพชรให้เลย
เพราะผมใช้สมาธิอยู่นะครับ
หนึ่งหมื่นเพชร
ล้มสามครับ
โอเค
ไม่รู้ว่าสามไหมนะ อ๋อสองครับ
จะเดานะครับสาม
Double kill.
ไม่รู้นะครับว่าผมจะได้กี่คิว
ไม่รู้ว่าเราจะชนะไหม
แต่ตอนนี้ผมออน
แต่ตอนนี้ก็สองศูนย์แล้วนะครับ
คอมเมนต์มา
Double kill.
สามศูนย์ครับ ตอนนี้
ตอนนี้
ก็สามศูนย์แล้วนะครับ ผมฆ่าไปหกคิว damage พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
นี่นะครับมีรหัส แต่ให้ดูชื่อนะครับนี่ครับชื่อ
ผมตายไปหนึ่งนะครับ
ผมใจพระอุ
น่าเสียดายมากเลย
จุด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 แบบนี้ครับ ถ้าตัวจริงจะมีแบบนี้นะครับนี่
ผมอยากได้ตัว V มากเลยนะครับ ผมอยากให้ จี เอ็ม เห็นใจผมด้วยนะครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวผมได้โตวี
ผม รหัสนี้เป็น
ยอมกระโดดน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
รหัสนี้เป็นรหัสใหม่นะครับ รหัสเก่าผมขายให้เด็กแถวบ้านไปแล้วครับสี่สิบบาท
เอาแล้วนะครับ ฝากสวัสดีนะครับ ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กด subscribe กดแชร์บ๊ายบาย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวผมก็จะ ไม่รู้ว่าจะชนะไหมครับ ตอนนี้ก็น่าจะ พอได้นะครับ น่าจะพอชนะอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็นำอยู่นะครับ ถ้าเกิดเขาพลิกเกมมาได้เนี่ยเขาโหดมากเลยนะครับทุกคน โอ้โห เกือบแล้ว ผมเกือบแล้วนะครับ
ไม่นะ
ล้มหนึ่งครับ
กิลคูลดาวน์อยู่ไปช่วยมัน
ผมก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Double kill.
เอ้ย เราชนะแล้วนะครับ
เหรอ
ผมเซาไปแล้วเทื่อนึง บ่เชื่อมึงเข้าไปเบิ่ง
อดีตอู้อาตังโหด
โอ้ผมขออนุญาตนะครับเอ้ยผมขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ ไปแล้วครับ ติดตามช่องผมนะครับ นนไปเรื่อยนะครับ